แก้วเอ้ย ปู่รู้นะว่ามึงน่ะมาสร้างวัดแต่มึงน่ะไม่ใช่พระมีบุญวาสนา ปัจจัยเงินทองน่ะมึงน่ะมันขาดแคลน แต่เอาเถอะนะปู่จะช่วยมึง <coughs> ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม ให้มึงน่ะออกเหรียญปู่ได้ไหม เดี๋ยวปู่จะมาปลุกเสกให้เหรียญของปู่นี่ขลังนะแล้วจะได้ให้เขาน่ะไปบูชาแล้วต่อจากนั้นมึงจะเอาเงินน่ะมาสร้างวัด เอาแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยให้มึงน่ะสร้างปู่น่ะองค์ใหญ่ๆเลยแล้วก็ให้มึงเนี่ย คือนั่งให้มึงน่ะยืน นะแล้วก็ถือดอกมณฑาทิพย์นั่นแหละคารวะปู่ด้วย ให้ให้ภาพเหล่านี้เนี่ยมันตราตรึง ตลอดกาลนานเนี่ยมันถึงจะลดลาวิบากกรรมกับปู่ได้ แต่แก้วเอ้ยนี่นะปู่ก็ยอมใจมึงนะทำไมอ่ะ ถึงยังไงก็แล้วแต่มึงก็ยังศรัทธาพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่ากรรมเวรมึงก็ต้องล่างนะอ่า ก็เลยบอกว่า ปู่นี่ศรัทธามึงในแก้ว มึงศรัทธาพระศรีอริยเมตไตรนี่ศรัทธาแบบหัวชนฝาเลย แต่ว่ากรรมเวรมึงก็ต้องมี เอาถ้ามึงเนี่ยรับข้อเสนอปู่เนี่ย เดี๋ยวปู่จะช่วยมึงสร้างวัดปัจจัยเงินทองจากบารมีของปู่นี่แหละ มึงจะได้นำไปสร้างมันจะไม่ได้ขาดแคลน ลำพังชีวิตของมึงเนี่ยไม่ใช่พระที่มีชื่อเสียง ไม่ใช่พระที่มีลาภสักการะมาก ปู่มาคิดข้อนี้แล้วว่าวัดของมึงเนี่ย มันรับมันรับงานมาใหญ่ต้องใช้ปัจจัยเงินทองมาก ปู่ไม่มีอะไรหรอก ที่จะช่วยมึงได้นอกจากว่า ให้มึงออกเหรียญปู่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวปู่จะมาปลุกเสกให้แล้วต่อจากนั้นเนี่ยมึงก็จำหน่ายไป แล้วต่อจากนั้นเนี่ยวัดของมึงเนี่ยจะได้มีเงินทองเนี่ยหลั่งไหลมาสร้าง ครับปู่อย่างเงี้ย คือจากนั้นเป็นต้นมาเราก็เลยมองปู่ทวดนี้น่ะ คือไม่เหมือนก่อนแล้วแหละ เราก็เกิดความสงสารว่านี่คือปู่เรา มันก็เกิดความเกิดความห่วงใยว่าว่า ท่านทอดสังขารมา มาหาเรา แล้วก็มาบอกความในใจกับเราอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย มันทำให้เรารู้ว่าท่านน่ะเมตตาเรา ต้องการอยากให้เราเนี่ย คือทำในสิ่งที่เราเนี่ยปรารถนามานานเนี่ย <coughs> ให้สำเร็จให้ยิ่งใหญ่ ก็เลยก็เลยเป็นเรื่องเล่ามาในลักษณะอย่างนี้
สาธุขอรับ
แล้วบทพิสูจน์นี้เอ่อจะรู้ได้ไงครับว่าหลวงปู่ทวดจะได้เป็นพระศรีเมตไตร
นะ
ในอนาคตนะครับ
คืออันนี้ท่านไม่บอก ท่านไม่เคยพูด เพราะท่านไม่พูดขึ้นมาปั๊บมันก็ มันก็เป็นของที่คาดคะเนนะ
ครับ
แต่อย่างหลวงพ่อนี่มองท่านดามองพระศรีเมตไตรก็ไม่ได้สงสัยเลยแต่ว่า เราก็ไม่ได้กล้าการันตีว่าเออปู่ทวดเราเนี่ยเคยพูดอย่างนี้เราก็ไม่เคยพูด แล้วก็บอกว่าปู่ยังไม่พูดยังยังไม่สั่งมันยังไม่พูดหรอกยังยังยังพูดไม่ได้
มีตำนานเคยฟังมา ว่าหลวงปู่ทวดที่เหยียบน้ำทะเลจืดได้ เดินบนน้ำทะเลได้ ตำนานนี้เป็นยังไงครับ
คืออันนี้มันจะเกี่ยวกับว่าท่านต้องการโปรดพญานาค ต้องการโปรดสัตว์คือไปโปรดพญานาคเมืองบาดาลน่ะ มันกระดลบันดาลให้ให้เรือเนี่ย ให้เรือน่ะหันมา หันมาหาหน้าผาคือหาภูเขา เพราะว่าพญานาคน่ะมันอยู่แถวๆนั้น ท่านก็เลยต้องการอยากจะโปรด แต่การโปรดของของท่านกับพญานาคน่ะ มันเป็นการประกาศสัจธรรมคุณวิเศษของท่านน่ะ ให้คนน่ะ ได้กล่าวขานได้จดจำว่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่ทวดนั้นเนี่ย คือต้องการอยากจะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า ฝ่าเท้าของท่านนั้นสามารถเหยียบทะเลเนี่ยให้เป็นน้ำจืดได้ แต่ที่ว่ามรแต่ที่ว่ามรสุมเนี่ยมันผ่าน คือมันผ่านไม่ได้เรือผ่านไม่ได้เพราะว่าพญานาคน่ะมันมันมันไปไล่เรือกลับ แล้วก็เป็นวันที่ วังพญานาคเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเขาจัดงาน ต้องการอยากจะได้ปู่ทวดเนี่ยมาแสดงธรรมะ มันก็เลยทำให้ ไอ้คลื่นทะเลน่ะมันแรงหน่อย ปู่ทวดก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยก็เลยนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ก็เลยนั่งอยู่ใกล้นั่นแหละ นั่งอยู่กับภูเขานั่นแหละ แล้วก็แสดงธรรมะเนี่ยโปรดพญานาคเนี่ย จะกี่วันนี่แหละ นั่นคือพญานาคนะในเมืองของเขาจัดงานพอดีแล้วก็อยากจะนิมนต์พระหลวงปู่ทวดเนี่ยไปแสดงธรรม แต่ว่าในภาคมนุษย์เนี่ยมันไม่มีใครมองเห็นแต่ในโลกทิพย์เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของปู่ทวดที่ ที่ในในกายทิพย์เขาอธิบายมาอย่างนี้ แต่ในโลกมนุษย์ก็เลยเป็นผลพลอยได้น้ำได้น้ำทะเลจืดเลย
หลวงพ่อครับ แล้วที่ หลวงปู่ทวดท่านบอกหลวงพ่อว่า ให้หลวงพ่อสร้างเหรียญหลวงปู่ทวดมาเพื่อที่จะ
เออ
พอจะได้มีเงินมาสร้างวัดสร้างอะไรเนี่ยหลวงพ่อจะ
อืม
ดำริสร้างตามหลวงปู่บอกไหมครับ
ยัง มันยังขี้คร้านอยู่ มันจะตอกโคตอกเข็มแล้วมันขี้คร้านซะเหลือเกิน ไอ้เรื่องว่าขายหลงขายเหรียญนี่คือเงินนี่มันก็อยากได้อยู่แต่มันขี้คร้าน มันยังไม่เห็นว่าจะขยันเป็นจริงเป็นจังสักทีเลย คือมันมองอะไรต่างๆคือเวลามันสร้างปราสาทหินนี่มันมันไม่เหนื่อยนะ แต่พอจะมองเรื่องลิ้นเรื่อง เรื่องออกลงออกเหรียญตีนั่นตีนี่เอามาวาง ทำไมมันเป็นภาระและทำไมมันเหนื่อยมันล้ามันทุกข์ไปเลย ทั้งทั้งที่เหรียญเนี่ยก็หิวไปวางไว้ต๊อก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  เอาเลยเหรียญละร้อยเลยอย่างเนี้ยมันก็น่าจะได้แต่ทำไมใจของเรานั้นเนี่ยมันไม่ มันไม่มีความพิศวาสในเรื่องของการอยากจะ จำหน่ายจ่ายแจกนมเรียนจังนี่นะ มันไม่มันไม่เนี่ย มันไม่มีความรู้สึกอยากจะอยากจะ อยากจะมั่งอยากจะมีอ่ะเอาแต่ว่า แต่มันกัดแต่มันมันกัดอยากอย่างนี้นะ อย่างจะพอญาติโยมลูกหลานนี่มาอย่างนี้ปั๊บเอาเขียนมาตั้งให้เขาได้จากอย่างเนี้ย แล้วก็ ญาติโยมได้มาฟังบ้างเรื่องราวบ้างอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โห มันกับขยันนะ
อ๋อครับ
เออ แต่พอไอ้นั่นจะแบกลงแบกเหรียญมาดูซิว่าเหรียญมันจะทับคอหักนี่ก่อน เออแต่ว่าพอแต่ว่าไม่แปลหรอกแน่ใจท่านมาบอกก่อน ถ้าท่านมาบอกแล้วเนี่ยเราจะได้ใช้แรงท่าน ให้เขามาบอกก่อน อันนี้คือเราเล่าเล่าละเอียดนี่หรอก จากนั้นทางนี้ก็ปู่ทวดเลยมองหน้ากันสนิทเลย <laughs> เออเรามองหน้ากันสนิท แต่ท่านก็เป็น เป็นคนเมตตาน่ะก็คือพยายาม มองว่าเราไม่มีวาสนา เราไม่มีบารมี และเราก็คงจะสร้างแบบใหญ่ไม่ได้ ท่านก็เลยพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยว่า ออกเหรียญเราไปเลยนะ ออกเหรียญปู่ไปเลยแก้วเอ้ยมันไม่บาปหรอก เออ เดี๋ยวปู่รับผิดชอบเองปู่จัดการให้เองปู่จะมานั่งปลุกเสกให้เองเลยเหรียญของปู่นี่ขลังทุกเหรียญนะว่าเนี่ย แต่ว่า คือท่านก็บอกมาตั้งนานแล้วแต่ว่าต่อไปมันก็อาจจะทำได้อยู่ เพราะว่าเวลาญาติโยมมาเยอะๆเนี่ยครับไปคนละเหรียญละเหรียญละเหรียญ มันก็จะทำได้อยู่ เพราะว่า อย่างนั้นคือ เขาเรียกว่าคนใหญ่คิดเองนี่ถือว่าฟ้าดิน คือสวรรค์เป็นใจมาแล้วแหละ แต่ถ้าเราคิดเองไอ้นี่เลยมันบาป มันมันมันเหนื่อย แต่ว่าถ้าปูคิดเองเนี่ยเราไม่เหนื่อยอะไรนักหรอกเพราะถือว่า ท่านพิจารณาดูแล้วแหละว่า ทางนี้แหละที่จะเป็นเหตุที่ทำให้ ได้เงินได้ทองมาสร้างวัด